เวลาที่เราดูภาพดิจิตอลเนี่ยเคยสงสัยไหมครับว่าภาพดิจิตอลเกิดขึ้นได้ยังไง เราไปเรียนรู้ขบวนการเกิดภาพดิจิตอลกันนะครับ เวลาที่เราขยายภาพดิจิตอลขึ้นใหญ่ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าภาพนั้นประกอบด้วยสี่เหลี่ยมเล็กๆเรียงตัวกันนะครับ แต่ละสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะมีสีอยู่1สีนะครับ เราเรียกสี่เหลี่ยมนั้นว่าพิกเซล ภาพดิจิตอลเกิดจากการที่แสงเนี่ยตกลงบน Photodiode แล้วเกิดกระแสไฟฟ้านะครับ วิ่งไปยัง AD Converter หรือ Analog to Digital Converter Analog to Digital Converter เนี่ยจะทำหน้าที่แปลงระดับสัญญาณไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยให้เป็นข้อมูลดิจิตอลนะครับ เป็นสัญญาณเปิดปิดที่เรามักแทนกันด้วย 0 กับ 1 จากนั้นเนี่ยระบบประมวลผลจะทำการแปลงเป็นข้อมูลดิจิตอลนะครับ แล้วก็จำลองข้อมูลที่ขาดหายไป โดยภาพสีแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะต้องมีสี 3 สีนะครับ ก็คือแดงเขียวน้ำเงิน แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยภาพมีข้อมูลสีเดียวนะครับ ตามฟิลเตอร์ที่อยู่ในตำแหน่งนั้นๆ เช่น สีแดงก็จะมีเฉพาะแดง เขียวก็จะมีเฉพาะเขียวนะครับ น้ำเงินก็จะมีเฉพาะน้ำเงิน ข้อมูลที่ขาดหายไปเนี่ยจำเป็นต้องสร้างขึ้นมาโดยอาศัยข้อมูลจากพิกเซลด้านข้างนะฮะเราเรียกว่าการ interpolate ในการประมวลผลนะครับ จะมีการแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆของภาพ ปรับสี ปรับความสว่าง หรือแต่งภาพไปตามที่เราตั้งค่าไว้ที่ตัวกล้อง ภาพที่ได้เนี่ยจะเก็บไว้ในรูปแบบของไฟล์ดิจิตอลนะครับ เมื่อเราดูภาพเนี่ยข้อมูลดิจิตอลจะถูกส่งไปยังอุปกรณ์แสดงผล แล้ววงจร Digital to Analog Converter เนี่ยจะแปลงภาพดิจิตอลเนี่ยให้เป็นภาพที่เราเห็นได้อีกทีหนึ่ง ไฟล์ภาพที่ได้จาก Analog to Digital Converter ก่อนที่จะมีการ process ภาพเนี่ยเราเรียกว่า raw file นะครับ ซึ่ง raw file เนี่ยอาจจะมีการแก้ไขข้อบกพร่อง หรือไม่มีการแก้ไขก็ได้ แล้วแต่กล้องที่ใช้งานนะครับ กล้องแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะมีรูปแบบการเก็บไฟล์ RAW ของตัวเองนะครับ โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องใช้โปรแกรมสำหรับกล้องยี่ห้อนั้นนะครับในการเปิด ถ้าเราอยากจะเปิดได้ทุกกล้องทุกรุ่นเนี่ยเราก็ต้องใช้โปรแกรมกลางอย่างพวก Adobe RAW นะครับหรือพวก Capture One ต่างๆ ซึ่งจะมีปลั๊กอินของกล้องแต่ละยี่ห้อนะครับ ก็จะสามารถเปิด RAW ได้หมด ไฟล์ประเภท JPEG กับ TIFF เนี่ยอันนี้จะเป็นไฟล์ที่ผ่านการปรับสีปรับแต่งเรียบร้อยแล้ว มีข้อมูลสมบูรณ์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นไฟล์ที่สามารถเอาไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องมาแปลงแบบ RAW แล้ว